สวัสดีครับ
ถ่ายรูป สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนาวแล้วหนาว มันเย็นแล้ว
ครับก็เป็นงานของ CeraVe นะครับ Skin Barrier Winter Festival นะครับก็ตรงตามชุดที่เราสองคนใส่เลย
ครับผม
นะครับต้อนรับหน้าหนาวเข้าสู่เมืองไทยนะครับ ก็เป็นงานที่ CeraVe จัดมาเพื่อ อวยยศน้องโฟร์โฟร์
อ่า
น้องชายสุดที่น่ารักของเรานะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ 2 ตัวที่น้องโฟร์เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ก็จะเป็น CeraVe Moisturizing Lotion กับตัวครีมใช่แล้ว
ครับผมก็จะมีเป็นแบบกระปุกแล้วก็พกพาได้ก็คือผมรู้สึกว่าครีมตัวเนี้ยมันง่ายเพราะผมอะใช้ทั้งทาหน้าทาผิวด้วยก็คือในขวดเดียวกันก็คือสามารถใช้ได้เหมือนกัน
แล้วช่วยอะไรยังไง
คือ อันนี้ประสบการณ์ใช้จริงนะอันนี้คือผมเองอ่ะคือเราลองใช้มาหลายหลายแบรนด์แล้วเราซึ่งเราก็มาด้านมาจบกับตัวนี้ตัว CeraVe ตัว moisturizing ก็คือมันทำให้ผิวเรารู้สึกแบบมันไม่ระคายด้วยแล้วเราเองเป็นคนผิวแพ้ง่าย ใช่เราก็เลยเลือกแบบเป็นเวชสำอางมาก็เลยเลือก CeraVe
ครับ ส่วนตัวก็คือใช้อยู่แล้วตัว CeraVe ตัว ผมใช้ตัวโลชั่น ครับเพราะว่าใช้แล้วคือหนึ่งคือเนื้อครีมของโลชั่นนะมันจะค่อนข้างเขาเรียกว่า watery มีความแบบ fluid นิดนึงคือทาแล้วมันจะไม่เหนอะมันเหมาะกับเหมาะผมว่าเหมาะกับคนไทย
อ่า
เพราะว่าคนไทยไม่ชอบใช้ครีมที่มันเหนอะๆมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าตัวโลชั่นนะตอบโจทย์คนไทยหลาย
ใช่
ๆ คนเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือเขาดีไซน์เป็นขวดปั๊ม
อืม
ผมว่าคนไทยชอบใช้ขวดปั๊ม ประมาณนั้นใช่ครับ อะไรนะครับ
ครับผม อ๋อ
ไม่ได้ยินอีกแล้ว <laughs> หูดับ พี่ฝากก่อนเลย
ครับก็ฝาก CeraVe นะครับ Winter West 3 3 2 1ฝาก CeraVe ด้วยครับ Winter Festival ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับ ใครที่กำลังหาผลิตภัณฑ์โลชั่นทาผิวหรือครีมก็อยากจะแนะนำอันนี้เลยครับผม CeraVe
ครับผมแล้วก็งานวันนี้นะครับไม่ได้จบที่วันนี้เนาะมีอีก 2 วันนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับก็เจอกับพี่เตแล้วก็LYKN
อืม
นะครับแล้วก็มีศิลปินท่านอื่นๆด้วยนะครับถึงวันถัดไปเลย
ครับ
งานจัดอีก 2 วันนะครับผมก็ขอฝากด้วยครับงาน CeraVe Winter Festival ครับที่พาร์คพารากอนครับผม
เดี๋ยวมีไปเตรียมไป fan meet
อ๋ออ๋อ
เป็นไงบ้างเหลืออีกหลายที่ไหมคะ
<laughs> ครับ เหลืออีกหลายที่ไหมเออเราเหลือไป ลาตินอเมริกา
ครับ
ใช่ครับ
เหลือไปลาตินอเมริกาแล้วก็กลับมาก็ไปก็เตรียมงาน
ก็
fan day ต่อ
ใช
เห็นว่าเดือนนี้จะไม่ได้อยู่ในไทยเลย
่
นี่ไงอยู่ไทย
อยู่ไทยอยู่ไทยแต่พรุ่งนี้เขาไม่อยู่แล้วนะพรุ่งนี้เขาไม่อยู่แล้วนะ
อ๋อเหรอ
<laughs>
เขาบินเขาบินพรุ่งนี้เขาบินแล้ว
อะไรนะ พรุ่งนี้ผมไปมี fan meet ที่จีนแผ่นดินใหญ่
อ่าไปคนเดียว
ครับ ใช่ครับ อะไรนะครับ อันนี้ครั้งที่สองครับที่ได้ไปที่นู่นครับ ใช่อะไรนะครับ
ครั้งนี้เตรียมพร้อม
อ๋อ ครั้งนี้ก็เราไปเจอแฟนๆที่นู่นอย่าง เพียบพร้อมมากๆก็ มีตารางงานอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปรอรับชมความสนุกที่นู่นได้เลย
เตรียมโชว์ไปเยอะไหมคะ
อะไรนะครับ
เตรียมโชว์ไปเยอะไหมคะ
เตรียมโชว์ไปเยอะไหมครับหรอ ไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับเพราะว่างานนี้เป็นงานแฟนมีตที่เป็น fansign ครับผม
อ่า
อะไรนะครับ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ทำไมต้องเตรียมคาถา
ภาษา
ภาษาอ๋อ
อ๋อ ได้ยินว่าคาถาได้ยินว่า
ผม ผมก็ได้ยินว่าคาถาใช่ได้ยินว่าคาถา
คาถาปะเออเมื่อกี้ได้ยินคำว่าคาถา
อากาศน่าจะร้อน
<laughs> เออ
ต้องเตรียมภาษาอะไรยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
เตรียมภาษา ไม่เฮียเขาพูดพอได้อยู่แล้วพูดพอได้อยู่แล้ว
ครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะสื่อสารกับแฟนคลับต่างประเทศเป็นภาษาอังกฤษ
อ่า
อยู่แล้วภาษาจีนก็ได้นิดหน่อยครับ
แล้วน้องอยาก
ครับผม
มีไหมมีไปแบบเดี่ยว
ของผมยังไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มีก็มีแต่ลาตินอเมริกาแล้วก็มีไปอีกทีก็คือมาเก๊าครับผมมาเก๊า ครับขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ไปที่นู่นก็ขอให้แฟนๆต้อนรับ
ครับ
ต้อนรับอย่างดี
ขอบคุณครับ
เลี้ยงดูปูเสื่ออาหารก็คือโต๊ะกลมก็คือเต็มโต๊ะ
เลยกินเลย
แน่นอน ก็ฝากกินกินแทนที่นู่นด้วย <laughs> ครับผม
ขอถามถึงความสำเร็จหน่อยได้ไหมตลอดเวลาที่ผ่านมาเลยเราได้รับโอกาสต่างๆมากมายโอกาสที่เรารู้สึกว่าเออมันประทับใจสำหรับเราที่สุด
อืม
ผมว่าทุกๆโอกาสประทับใจหมดนะครับรวมถึงงานวันนี้ด้วยที่เราได้รับเชิญมาก็ประทับใจนะครับที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน CeraVe ครับแล้วก็ ถามว่างานไหนประทับใจมากๆเลยก็ ยกให้เป็น Last Twilight New Dawn Live on Stage ละกัน ครับก็เป็นงานที่แฟนๆที่ได้ดู Last Twilight พูดถึงปีนี้อย่างเดียวเลยก็คือก็ Last Twilight ก็ถือว่าเป็นผลงานของปีที่แล้วควบคู่กับปีนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้เจอแฟนๆที่เป็นแฟนๆของ Last Twilight ก็ดีใจมากๆแล้วก็หลายๆคนก็ยังติดตามเราจนถึงทุกวันนี้
ผมหมอผมว่าอย่างคล้ายๆเฮียเลยคือเกือบทุกงานที่เรา ได้มีโอกาสได้ขึ้นมาแล้วก็ ผมว่าน่าจะเป็น ถ้าสิ่งที่ดีที่สุดผมว่าน่าจะได้ขึ้นกับเฮียแล้วกันขึ้นคอนเสิร์ตคู่กับเฮียเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราอุ่นใจเวลาขึ้นแล้วเราอ่ะหันไปปุ๊บเอาไฟดับเอาไฟไหม
ไฟดับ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 
เอาไม่ต้องนะไม่ต้อง
ยังรออยู่
เอายังรออยู่ ก็ยังอุ่นใจเวลาเราหันไปแล้วแบบเออยังมีพี่ชายคอยเป็น backup ของเราแต่แบบ ในตอนที่เราต้องแบบขึ้นคนเดียวอ่ะมันก็อาจจะโหวงๆนิดนึงแต่เราก็จะพยายาม นั่นแหละครับแต่ว่า อ๋อ ถ้างานที่ประทับใจก็อย่างที่เฮียบอกเลยครับ Last Twilight New Dawn Live on Stage ครับผมก็เป็นสิ่งที่ประทับใจที่สุดแล้วครับ
แล้วในส่วนแบบว่าความรักและการ support จากแฟนๆมันมีแบบสิ่งที่รู้สึกว่าเออมันดีจังที่เรามาอยู่ตรงนี้มาได้มาอยู่ด้วยกัน
ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนดีกว่าครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ตอบรับเราเป็นอย่างดีมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ในอนาคตถัดไปด้วย
ตอนนี้เราทำตัวเองให้พร้อมรับกับโอกาสที่เข้ามายังไงบ้าง
อ๋อสำหรับพวกเราทั้งคู่ผมรู้สึกว่าเราเตรียมพร้อมกันค่อนข้างหนักหน่วงไม่ว่าถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องขึ้นโชว์หรือว่ามีแบบต้องมาperform อะไรเราจะเตรียมตัวในการแบบไปเรียนร้องเพลงไปเรียนเต้นก่อนไปเรียนแบบการพูดการอะไรแบบนี้ก็คือเราจะค่อยๆเรียนสะสมมาเรื่อยๆจนพอมันถึงงานจริงๆเราก็สามารถที่จะออกมาใช้ได้เต็มที่ ใช่เพราะรู้สึกว่าทุกโอกาสอะเราสองคนทำอย่างเต็มที่เต็มที่มากๆคือเรารู้ว่าแบบ บางทีเราอาจจะย้อนกลับมาไม่ได้แล้วเราก็แบบเออใส่ให้มันสุดทีเดียวเลยใช่ครับ
มีอยากเพิ่มเติมอะไรพัฒนาตัวเองอีกไหมคะ
โอ้ เยอะผม
ก็ทุกๆด้านนะครับตอนนี้ก็
เออ เออ
ไม่ได้คิดว่าคือถึงแม้ว่าเราจะได้รับรางวัล
อ่า
ก็ตามแต่ว่า คือสำหรับตัวผมเองก็มันก็ไม่ได้ คิดว่าตัวเองเก่งอะไรมากมายขนาดนั้นครับก็เราสองคนก็ยังต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเหมือนกับทุกวันนี้โลกมันก็เปลี่ยนไปทุกๆวันถูกไหมต่อให้วันนี้เราเก่งต่ออีกสัก1 ปีข้างหน้าสิ่งที่เราเก่งมันอาจจะไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามสถานการณ์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแต่ว่าโดยหลักการพื้นฐานเราก็ต้องมีเขาเรียกว่า skill พื้นฐานซึ่ง skill พื้นฐานเหล่านี้พวกเราสองคนก็พยายามเรียนกันอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นแบบเรียนร้องเพลงเรียน acting หรือว่าเรียนการพูดบุคลิกภาพอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่จนแบบสม่ำเสมออยู่แล้วใช่แล้ว
เปลี่ยนจากวันแรกแบบแค่ไหนแบบ
เปลี่ยนนะพี่ในเชิงงานทำงานผมรู้สึกว่ามัน คือทุกๆงานมันทำให้เราได้อ่ะมันต้องผิดพลาดบ้างแหละแล้วเราได้เรียนรู้กับมันได้เอานำมาใช้ว่าเฮ้ยสิ่งนี้เราผิดพลาดไปแล้วครั้งหน้าเราจะไม่เกิดขึ้นอีกก็คือมันเรียนรู้ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงตอนเนี้ยผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่มีที่สิ้นสุดมันก็สามารถเรียนรู้ได้เรื่อยๆมัน จะบอกว่าไงดีในเฮียบอก <laughs> เออว่า
อะไรนะ
ถามว่า
รู้สึกว่า
เปลี่ยนไปไหมตั้งแต่จากวันแรกที่ทำงาน
เปลี่ยนไปไหมเหรอ
เออ
เราเก่งขึ้นไหมเราโต
เออ
โต
เราฮอตขึ้นไหมเราแพรวพราวขึ้นไหมเราน่ารักขึ้นหรือเปล่า
แพรวพราวขึ้นไหม ผมว่าก็ ธรรมดานะ ไม่ค่อยแพรวพราวเท่าไหร่
เออ
หรอ <laughs>
ตัวยอน
นี่เฮียอาจจะแพรวพราวกว่า
เออ
อะไรนะ
เออ
ไม่เลยไม่เลย
เออ เออ
แล้วเราอะลูกไม่เราไม่แพรวพราวไม่หมอเขาแพรวพราวแล้วนะ
แต่
อ๋อผมเหรออะไรนะ
อะไรนะ
หมอ
คุณแม่ว่าไงนะ
ถามว่าไม่แพรวพราวมั้งหรอหมอเขาแพรวพราวแล้วเออ
อ๋อ
เราแววพราวตามโอกาสตามเวลา
เอ อ
ก็ที่มาพูดว่าตามอายุ
อะไรนะครับ
ก็
ว้า
ใช่ที่เปลี่ยนแปลงไปคืออายุเปลี่ยนแปลงแน่นอน
แรง <laughs> อายุ
เริ่มแล้ว
อะไรที่เปลี่ยนแปลงคืออายุ
เริ่มเลยเหรอแม่เริ่มเลยเหรอ
เขากระซิบไม่ได้ฉัน
<laughs> โอ้โห
อ่ะอีกหนึ่งอย่างที่แบบเขาเรียกอะไรในโซเชียลพูดแบบว่า
ครับผม
ความมีเสน่ห์ของบ้านเราก็ดีกว่า GMM ที่มันทำให้กลายเป็นแบบเป็นขวัญใจของวัยรุ่นเออเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ จริงเหรอ
จริง
เราเป็นขวัญใจวัยรุ่นเลยเหรอ
ใช่
หมายถึงว่า GMMTV ใช่ไหม
ทั้งตัวคุณด้วยแล้วก็ตัวคนอื่นใน GMM ด้วยว่าแบบไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรนึกออกไหม
อ๋อ อ่า
ใจวัยรุ่นเลย
อ๋อแสดงว่าไปเจอ
เรา
Twitter ที่เขียนว่าแบบถ้าเข้ามาใน GMMTV แล้วก็จะวนอยู่ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ไม่ได้ออกไปไหน
ลูกพี่ถาใช่ไหมลูกพี่ถา
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างที่แบบบ้านเราจริงๆก็ครองหลายๆงานอยู่นะ
ครับ ที่จริงก็อยู่มาประมาณอยู่ GMMTV มาประมาณเกือบ4ปีแล้วใช่ไหมครับก็ รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้เพราะว่า เหมือนที่บอกคือมันเริ่มตั้งแต่แบบรุ่นพี่เลยแบบกลุ่มแบบแก๊งพี่เตพี่ออฟพี่กันพี่นิวอะไรเงี้ยครับพี่อาร์มหรือว่าพี่คนอื่นๆที่ผมแบบเข้ามาแล้วก็รู้จักอะไรเงี้ยทุกๆคนคือ support กันตลอดแล้วก็รวมถึงแบบพอเข้ามาปุ๊บเขาก็มาคอย support เราด้วยคอยมาสอนเราคอยมาคุยกับเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตอนนี้เราก็แต่ก่อนเราเป็นเด็กฮะตอนนี้เราก็โตขึ้นอายุเพิ่มขึ้นแล้วก็เริ่มเป็น senior เงี้ยแล้วพอเจอรุ่นน้องละ ซีหรือว่าผมก็คุยกับรุ่นน้องก็สอนรุ่นน้องหรือว่ามันเหมือนเป็นประเพณีที่แบบส่งต่อกันไปอะไรเงี้ยครับมันเหมือนเป็นครอบครัวที่อยู่กันได้แบบ support กันอะไรเงี้ย
ช่วยกัน
ใช่
ใช่
แล้วรู้สึกยังไงคะที่ว่า
ศูนย์รวม
คนแปลก หมายถึงเราสองคนเหรอ
ทั้งหมด
อ๋อ ไม่แปลกนะเราสองคนไม่แปลกนะ
ผมว่า
GMMTV ไม่แปลกนะ
ทุกคนมีความแปลก ใน
<laughs> สรุปแปลกเหรอ
อะไรนะครับ ใช่ไม่งั้นนี่ก็จะไม่ใช่จิมมี่จิตรพลถูกไหม
ยูนิค เออ
นี่ก็จะไม่ใช่ซีทวินันท์
เออ
อะไรนะครับ
เราแปลกยังไง
ผมจะไม่บอกว่าผมแปลกไงผมต้องให้คนอื่นบอกว่าผมแปลกยังไง
พี่ค่ะลูก หมอแปลกยังไงบ้างคะ
ไม่ผมรู้สึกว่าเขาก็คือธรรมชาติของเขาเราอ่ะผมไม่รู้ว่าก็เขาก็คือผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเป็นหมออ่ะ
อ่า
มัน แปลกตรงไหนอ่ะเออมันก็ <laughs> อ่ะหมอที่หล่อคนหนึ่งเออ
ถ่ายคลิปเหรอ
ใจกี่บาท
อะไรนะครับ
<laughs> ไม่จ่ายไม่จ่าย
แปลกที่หล่อ
เออ
เออ
โอเค
อ่าแล้วเรา
ผมเหรอ
<laughs> อะไรนะครับ
แต่ที่หล่อ
น่ารักครับน่ารักครับ
เออ
แต่ว่า เขาดูดีขึ้นจริงๆเขาดูดีขึ้นจริงๆเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาเข้าคลินิกผม
เอา นี่ เฮ้ย
เป็นการ
หมอ
เป็นการ support โอเค
หมอ
เบาๆอ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นไม่เราคือเรามีอะไรเราก็บอกเขาไงหมายถึงว่าเอ้ย
เออ อ่า
ดูแลตัวเองแบบนี้นะทาแบบนู้นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราได้เคล็ดลับจากเขามาเยอะ
ใช่
เรารู้วิธีการตั้งแต่เช้าจรดเย็น
อ่า
อ่ะต้องทาขั้นตอนไหนแม่แม่อยากรู้หรือเปล่า
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลย
จะเริ่มจากการบีบ
เออเดี๋ยว
ครีมมาดิ
หลังบ้านดีกว่า
เออ
เดี๋ยวสอนทุกขั้นตอนเลยจะได้หน้าใสเหมือนเฮีย
อ่าอ่ะสุดท้ายเอาฝาก
เออ
fan day หน่อย fan day
วันเดย์ อ่า
ฝากเลย
<laughs> ครับก็ วันที่31เอ้ย
30
อ๋อวันที่30
มึงตั้งแต่อยู่ข้างบนแล้ว
วันที่30พฤศจิกากับวันที่1ธันวานะครับก็จะมี fan day ของผมของเฮียจิมแล้วก็ของบุญเปรมมีของมิวเลิฟแล้วก็วินนี่สตางค์ครับผมใครที่ยังไม่มีบัตรสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม
ครับ ครับ
อ่า
<laughs> ก็
เฮียเสริมเฮียเสริม
ไม่ กำลังติดตรงที่31เนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้ตอนอยู่ข้างบนเหมือนซีคุยกับพี่ซาวเอ็นบอกว่าพี่ทำไมพี่แบบมันงานจัด30กับ1ทำไมมันเรา31ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยบอกพี่เดือน11มี30วันเนาะรู้สึก
<laughs> นึก เออ มึงนึกออกมึงนึกออก
ไปทำงานเยอะเลย
มึงนึกออกมันแบบโอ้
อ๋ออยากเจอแฟนคลับหลายๆวัน
มัน ก็อยากเจออยู่แล้วอยากเจออยู่แล้วครับอยากเจอ <laughs> อยากเจอ
เออ insert ครับลูก insert
ครับ
โอ้ย insert แล้วเหรอโอ้โอ้ไม่ถามไม่ถามนอกเรื่องเลยเหรอ
อยากถามเรื่อง
เอาล้อเล่นล้อเล่นท้ายเดี๋ยว
รู้ยังว่าแปลกยังไง
รอ
รู้แล้วรู้แล้ว
โอเค
แปลกยัง ฉันไม่กล้าถามอะไรเธอวันนี้เลยฉันเตรียมเลขาทั้งสองคนมาถามวันนี้ เลขา
เออ
กล้องนี้นะคะ กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้